คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบ จะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ ภารกิจรักป่วนหัวใจ เขียนโดยชนภัทร พากย์เสียงโดยสวนี ตอนที่ สิบหก ท่าทางลุกลี้ลุกลนของคิวขณะเดินเข้าไปในห้องน้ำชายทำเอาพรัน ตีเล็ก ทิว เด ตู ซึ่งชวนกันโดดเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์แปลกใจไม่น้อย พวกเขาจึงแอบสะกดรอยตามคิวไปเงียบๆ
จารย์ครับผมมาแล้ว
คิวกดโทรศัพท์โทรหาใครคนหนึ่ง ซึ่งทุกคนได้ยินกันเต็มสองรูหูว่าคิวกำลังเรียกใครคนนั้นว่าอาจารย์ ครู่ต่อมาอาจารย์ฤทธีก็เดินเข้าไปภายในห้องน้ำ
วันนี้จะเอากี่เม็ดล่ะในคิว
อาจารย์ฤทธีถาม
ร้อยเม็ดก็พอครับจารย์ช่วงนี้ขายของยาก
คิวเอ่ยและทุกคนก็เห็นว่าคิวรับถุงกระดาษสีน้ำตาลจากมือของอาจารย์ฤทธี
อย่างนี้ต้องถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
พรันเอ่ยก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดเร็วๆไปยังเมนูแคมเมราถ่ายคลิปวิดีโอเหตุการณ์นั้นเอาไว้พร้อมภาพและเสียง
ถ้าเธออยากได้เงินสองหมื่นไปใช้หนี้พนันเบา เธอจะต้องปล่อยยาให้หมดภายในอาทิตย์นี้
อาจารย์ฤทธีเอ่ยเป็นเชิงออกคำสั่ง สีหน้าขรึมลงไปจนดูเหี้ยมเกรียมน่ากลัว
โธ่จานผมบอกแล้วไงล่ะครับว่าช่วงนี้ปล่อยของยากเกิดผมปล่อยของไปสุ่มสี่สุ่มห้ามีหวังตำรวจได้ซิวผมเข้าคุกกันพอดี
คิวเอ่ยพลางหยิบถุงยาบ้าขึ้นมาดูว่าครบหรือไม่ด้วยสีหน้าพอใจเมื่อเห็นว่าของที่ต้องการครบ
นี่เธอไม่เชื่อใจครูหรือไง
อาจารย์ฤทธีถามแม้ในใจนั้นจะโกรธนักแต่ก็นึกเสียว่าเขาต้องพึ่งพาเด็กคนนี้อีกมาก
ผมก็เช็คเพื่อความแน่ใจนะครับอาจารย์ ผมลงทุนกับธุรกิจนี้สูง ผมไปแล้วครับอาจารย์เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
คิวเอ่ยก่อนจะเดินจากไปในจังหวะที่พรันหยุดการถ่ายคลิปวิดีโอทำให้เกิดเสียงดังแชะ
เฮ้ยมีคนแอบถ่ายเรา
อาจารย์ฤทธีกวาดสายตาไปรอบๆเห็นหลังพรันและเพื่อนอยู่ไวๆ
สวยแล้วหนีเร็วพวกเรา
พรันบอกกับเพื่อนๆก่อนจะตัดสินใจวิ่งหนีไปยังอาคารเรียน
ไอ้สิงโต
คิวที่วิ่งนำอาจารย์ฤทธีมาตามพรันมาติดๆด้วยเขาคือนักวิ่งเหรียญทองของโรงเรียน
นี่เด้ไปตามเพื่อนๆมาเร็วเข้าฝากนี่ให้อาจารย์ชนมนัสด้วย
พรันเอ่ยพลางโยนโทรศัพท์มือถือไปที่เดเมื่อถึงคราวจวนตัวในขณะที่เดวิ่งไปยังห้องเรียนชั้นม ห้าทับสาม ขณะที่ทิว ตู่ ตีเล็กตั้งท่าเตรียมพร้อมต่อสู้กับคิวเต็มที่
อย่าเข้ามานะเว้ย
คิวตัดสินใจใช้ไม้เด็ดจับพรันเป็นตัวประกัน ปืนปากกาที่มีพร้อมแล้วสำหรับการขู่ขวัญของพรัน ทิว ตู่ และตีเล็ก
อย่าเข้ามานะเว้ยไม่อย่างนั้นไอ้นี่ไส้แตกแน่ เอาไงดีวะ
ทิว ตีเล็กและตู่มองหน้ากันและกันไปมาดวงตาทั้งคู่เต็มไปด้วยแววกังวล
ทำไมพี่ต้องขายาด้วยพี่คิว
พรันฉลาดพอที่จะถ่วงเวลาเอาไว้ก่อนจนกว่าจะมีคนมาช่วยเขาเอาไว้
เรื่องของฉัน คนรวยอย่างแกไม่เข้าใจหรอก
คิวตอบ มือยังกำถุงกระดาษในมือเอาไว้แน่น มองอาจารย์ฤทธีที่วิ่งตามมา
ช่วยผมด้วยจาน
คิวเป็นฝ่ายร้องบอกอาจารย์ฤทธีหวังพึ่งพาความช่วยเหลือจากพวกเดียวกันบ้าง
ปล่อยนายสิงโตซะนายคิว
คำพูดของอาจารย์ฤทธีทำให้เขาดูเป็นสุภาพบุรุษขึ้นมาแต่ไม่ใช่สำหรับพรัน ตู่ ทิว และตีเล็ก ไม่นานนักชนมนัสกับเพื่อนๆชั้นม ห้าทับสาม พร้อมด้วยอาจารย์และนักเรียนไทยมุงอีกหลายคนก็ตามมาถึงที่เกิดเหตุ
ปล่อยนายสิงโตเถอะนะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
อาจารย์ฤทธียังคงแสดงบทบาทของพระเอกต่อไปสร้างความชื่นชมให้กับนักเรียนทุกคนยิ่งนัก
หุบปากของแกเดี๋ยวนี้นะ แกมันก็พ่อค้ายาบ้าเหมือนฉันนั่นแหละอย่ามาทำเป็นพูดดีหน่อยเลย
คิวโพล่งขึ้นอาการคลุ้มคลั่งเริ่มเข้าควบคุมสติสัมปชัญญะของคิวเข้าแล้วเขาใช้ปืนปากกายิงที่ขาของพรัน
เอ้ย
พรันครางในลำคอเบาๆขบกรามแน่นจนเห็นเป็นสันนูนเข่าแทบทรุด เลือดแดงฉานกระฉูดท่ามกลางความแตกตื่นของทุกคน
ถ้าไม่เชื่อว่าจารย์ฤทธีของพวกแกค้ายาก็เปิดดูคลิปในโทรศัพท์ของไอ้สิงโตดูสิวะ ไม่เชื่อก็เปิดดูสิ
คิวหัวเราะร่าอย่างคนเสียสติ นายคิวปล่อยนายพรันเถอะนะ ชนมนัสยื่นข้อเสนอพลางกดเปิดคลิปในโทรศัพท์ของพรัน
อย่านะ
อาจารย์ฤทธีหน้าถอดสีเมื่อคำพูดและการกระทำของเขาฉายชัดในคลิปวิดีโอ
เอาโทรศัพท์นั้นมานะ
อาจารย์ฤทธีวิ่งเข้ามาแย่งโทรศัพท์จากชนมนัสอย่างบ้าคลั่งเช่นกันความชุลมุนจึงเริ่มขึ้นอาจารย์
อาจารย์
เสียงนักเรียนต่างกรีดร้องเกือบพร้อมกันเมื่ออาจารย์ฤทธีชักมีดขึ้นมากรีดที่มือของชนมนัสหวังให้เธอปล่อยโทรศัพท์หากมือนั้นกลับกำแน่นแม้เลือดจะไหลออกมาแดงเต็มมือบางก็ตามชนมนัสกำมือแน่นมองบาดแผลฉกรรจ์ของตนเองอย่างไม่ยี่หระกับมันเมื่อมองเห็นว่าเป็นพรันเสียอีกที่เจ็บมากกว่าเธอ อดทนหน่อยนะนายพรัน แววตาอ่อนโยนนั้นฉายชัดในสายตาของพรันแวบหนึ่งก่อนเปลี่ยนเป็นประกายเจิดจ้าเมื่อหญิงสาวสะบัดร่างให้หลุดและวิ่งออกห่างอาจารย์ฤทธีอย่างรวดเร็ว
ลบคลิปออกซะไม่อย่างนั้นแกตาย
อาจารย์ฤทธีขู่ฟ่อ
อย่าลบนะจารย์
คิวเอ่ยแทรกขึ้น
ผมยอมแล้วยอมทุกอย่างแค่ขออย่างเดียวอย่าให้คนชั่วอย่างอาจารย์ฤทธีต้องลอยนวล ผมขอละครับอาจารย์ชนมนัส
คิวขอร้องน้ำตาลูกผู้ชายเอ่ออาบสองแก้มก่อนจะเปลี่ยนเป็นหัวเราะร่าออกมา
ฮ่าฮ่าฮ่าแกติดคุกหัวโตแน่ไออาจารย์ฝ่ายปกครองชั่ว จารย์อย่าลบนะ
พรันขอร้องสายตาวิงวอนซ่อนอยู่ภายใต้สีหน้าแสดงความเจ็บปวดนั้น คิวยอมปล่อยร่างของพรันเป็นอิสระพร้อมกับทิ้งปืนปากกาลง นายสิงโต พริมเข้าไปประคองร่างของพรันซึ่งกำลังจะทรุดลงกับพื้นเอาไว้ในอ้อมแขน เด็กสาวมองดวงหน้าซีดๆของพรันสลับกับบาดแผลนั้นไปมา น้ำอุ่นใสเริ่มรื้นขอบตา
ไม่เป็นไรหรอก กระสุนแค่ถากๆนะ
พรันเอ่ยเมื่อถูกพริมและเพื่อนๆหามออกมา ทันทีที่คิวเผลออาจารย์ฤทธีก็เข้าจับคิวเป็นตัวประกัน
ลบคลิปเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นนายคิวตาย ยอมมอบตัวเถอะอาจารย์
ท่านผู้อำนวยการที่นำกำลังตำรวจเข้ามาเอ่ยขึ้น
ท่านผอ.ถ้าผมปล่อยนายคิว ท่านสัญญากับผมได้ไหมว่าท่านจะไม่ไล่ผมออก
อาจารย์ฤทธีหันมาขอร้องกับท่านผู้อำนวยการหากในตาคู่นั้นกลับยังคงฉายฉานด้วยแววเหี้ยมเกรียม
ได้ได้ ผมจะไม่ไล่อาจารย์ออกผมสัญญา จริงนะ
อาจารย์ฤทธีเอ่ยไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์มันจะจบลงอย่างง่ายดายถึงเพียงนี้เพราะความเกรงกลัวการตกงานของอาจารย์ฤทธีแท้ๆที่ทำให้เขายอมมอบตัวแต่โดยดี นักเรียนไทยมุงวงใหญ่เปิดทางสำหรับการแล่นเข้ามาของรถพยาบาลพร้อมๆกับการก้าวลงจากรถของผู้กำกับก้องภพ ตามมาด้วยพยาบาลอีกสองนาง
โอ้ยอาจารย์ผมจะตายไหม
พรันร้องเสียงหลงใบหน้าซีดเผือดจากการเสียเลือดมากนั้นเหยเกขณะนอนอยู่บนเตียงภายในรถพยาบาลโดยมีชนมนัสนั่งไปด้วย ไม่ตายหรอกน้านายพรัน ชนมนัสตอบสีหน้าไม่ได้บ่งบอกว่าเจ็บปวดจากการบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย
แล้วจารย์ไม่เจ็บมือหรือไง
พรันย้อนถามมองมือบางภายใต้ก้อนน้ำแข็งเย็นเฉียบนั้น เจ็บสิ ชนมนัสตอบตามตรง ดวงตาคมสวยยังคงจ้องมองดวงตาคมของพรันปานว่าจะถ่ายทอดความรู้สึกบางอย่างไปถึงเจ้าลูกศิษย์จอมแสบกระนั้น ถ้าเราบอกตัวเองว่าไม่เจ็บ เราก็จะไม่เจ็บมาก ยิ่งนายร้องโอดโอยหรือร้องไห้ดังเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเจ็บนะรู้หรือเปล่า คำพูดและแววตาของชนมนัสทำให้ภาพความทรงจำบางอย่างระหว่างเจ้าสิงโตน้อยกับบอดี้การ์ดสาวคนนั้นกลับมาฉายชัดในห้วงคำนึงอีกคราแล้ว ในวันที่เขาหกล้มขณะวิ่งเล่นอยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้าน เขากำลังร้องไห้ก่อนจะมีมือของใครคนหนึ่งมาพยุงเจ้าสิงโตน้อยให้ลุกขึ้น บอดี้การ์ดสาวนั่นเองเธอก้มลงเป่าเบาๆที่บาดแผลนั้นก่อนจะเอ่ยขึ้น ถ้าเราบอกตัวเองว่าไม่เจ็บหรอกเราก็จะไม่เจ็บ ยิ่งเราร้องโอดโอยหรือร้องไห้ดังเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเจ็บนะรู้หรือเปล่า
ไม่เจ็บจริงๆครับจารย์
พรันยิ้มให้ชนมนัส อคติที่เคยมีต่ออาจารย์สาวมลายไปจากใจเสียสิ้น พยัคฆ์เดินไปเดินมาหน้าห้องฉุกเฉินด้วยจิตใจกระวนกระวาย เพราะผู้ที่อยู่ด้านในคือน้องชายผู้เป็นเสมือนหัวใจของเขา และหญิงสาวอีกคนที่เขาพึงใจเลือกเป็นคนในสายตา ชายหนุ่มจะนั่งลงได้อย่างไรกันเล่า ในเมื่อพรันและชนมนัสยังคงต่อสู้กับอาการบาดเจ็บอยู่ภายในห้องนั้น คุณเสือขาหยุดเดินเถอะนะคะนี่พี่มนมองคุณเสือขาจนตาลายไปหมดแล้วนะคะเนี่ย พี่มนรัชดาซึ่งตามพยัคฆ์มาถึงโรงพยาบาล และกำลังกลอกตาไปมาตามร่างของพยัคฆ์จนเริ่มเวียนหัวเอ่ยขึ้น พลางยกมือขึ้นแตะศีรษะเป็นการยืนยัน ใช่ค่ะ อ่อนก็ตาลายเหมือนกันเลย น้องสิงโตไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณเสือค่ะ อ่อนชุมาถือโอกาสเข้ามากระแสพยัคฆ์เป็นการปลอบใจ หวังให้ความสวยเซ็กซี่ของตนเองทำให้พยัคฆ์สบายใจขึ้น หากอีกฝ่ายกลับไม่ได้สนใจร่างนุ่มนิ่มหอมกรุ่น ซึ่งคลอเคลียแนบชิดนั้นเลยแม้แต่น้อย ใจเย็นๆนะคะ คนดีของออน นี่หล่อน แม้แต่ในโรงพยาบาล หล่อนก็ไม่เว้นหรือยะ ถอยออกมาเลย ให้คุณเสือขามีพื้นที่สำหรับเดินไปเดินมาบ้าง พี่มนรัชดาลุกจากมานั่ง มาลากแขนออนชุมามานั่งข้างๆเธอ หากเหตุการณ์กลับไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น เมื่อออนชุมาสะบัดแขนพี่มนรัชดาออกอย่างแรง ดวงตาภายใต้บิ๊กอายลุกวาว อย่ามายุ่งนะ เธอก็อย่าไปรบกวนคุณเสือขาสิ พี่มนรัชดาถลึงตาใส่คู่กรณีคืนบ้าง พวกคุณสองคนกรุณาเงียบๆทีได้ไหมครับ คำพูดนั้นพาให้แม่เสือสองนางถึงกับชะงัก ด้วยมันเป็นการตำหนิเธอทั้งสองอย่างสุภาพของพยัคฆ์ ผมไม่อยากเห็นใครต้องมาทะเลาะกันที่นี่ ค่ะ นี่พี่มนเห็นแก่คุณเสือขานะคะเนี่ย พี่มนรัชดารีบโกยคะแนน ขณะยิ้มเยาะคู่กรณีด้วยแววตา โอเคค่ะ ออนชุมายอมรามือเช่นกัน เธอเชิดหน้าทำตาเขียวปาดมองคู่กรณี ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาลดเครดิตของตนเองในเวลานี้ แม่เสือสองนางจึงยอมเงียบเสียงลงแต่โดยดี
ในวันนั้นฉันทำให้เธอเจ็บปวด ฝากรอยลึก เกินใจจะลบเลือน ใจเธอแหลกสลายลงไปต้นเหตุก็คือฉัน เธอคงอยากถามกันทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ ในวันที่ฉันกล้าพอ ต่อให้ต้องสูญเสียอะไร ขอแลกด้วยลมหายใจ และชีวิตที่ฉันมี จะขอชดใช้ทุกหยดน้ำตาของเธอ ด้วยหัวใจดวงนี้ ขอให้ฉันเป็นคนสุดท้ายในใจเธอได้ไหม ต่อให้เส้นทางยาวไกล แค่ไหนฉันพร้อมจะเสี่ยง จะกอดความผิดนี้ไว้แม้ไม่มีคำว่าอภัย เพียงเพื่อหัวใจดวงนั้น ของเธอ ได้เจอรอยยิ้มอีกครั้ง ไม่หวังว่าเธอจะให้อภัยแค่ขอได้ยืนเคียงใกล้ แม้โลกนี้ต้องพังลงไป ฉันก็ยอมเพื่อเธอเพียงคนเดียว